GPS พามาลงจะไปเทตรงนั้นนะครับแต่พามามั่วหมดเลย GPS อะไรนะเดี๋ยวได้ที่เทนี่จะวิ่งไป <laughs> เจอแล้วเจอแล้วโอ้ยเท่าแก่ให้มาทำดิน
รถกับข้าวพังแล้วคอแห้ง
เนี่ยขายืนเนี่ยขาแข็งแล้ว
ดิน เอาหลุดแล้ว
นี่หวันน่าจะนี่ไม่ถึง5 เที่ยวหรอมั้งหวันผม <laughs> ตั้งแต่เล่นมาน่าจะไม่ถึง5 เที่ยว
อะไรนะ
เติมดินหน่อย
บอกว่าตั้งแต่พี่เล่นหมาน่าจะไม่ถึง5 เที่ยวอ่ะไอ้คันนี้ GPS พาล่งวิ่งไกลเหลือเกิน
เนี่ยวิ่งเงี้ยรถไม่ช้ำ
ไม่แบกด้วย
แล้วพี่ใส่แล้วแหละ ล้อมันลื่น
คันนี้ได้กลางคืนจะไฟพึบพับหน่อยคันนี้
อืม
ไฟดูรถเขาได้ขึ้นนิ่มๆเลยอะ
ใช่ไง อืมอืม
ดูดิขึ้นนิ่มๆเลย
อ่า
นะ นิ่มๆเลย
ไปรถดำเมืองมาแล้วดำเมืองไปแล้ว เมื่อก่อนจะทำอันนี้นะสะพานข้างบนเป็นไอ้ที่สะพานทางด่วน เรียบร้อยโครงการไม่สำเร็จเหมือนพระรามสอง <laughs> นานปี
งบประมาณไม่
เจอตัดงบประมาณ
นานปีเหลือเกิน
ทางดินไปก่อน
<laughs>
ไว้คนเล่นเยอะๆค่อยทำทางด่วน
มีเสียงโดยเส้นโชกเส้นโชก เดี๋ยวลบก่อน มาแรงเหลือเกิน
พอรถกับข้าว
สอยรถกับข้าวไอ้นี่
ใจเย็นนะเมื่อกี้เพิ่งเสียไป300ค่าเทอร์โบ <laughs> เทอร์โบพัง อะไรนะ
เอ้ยเอาไมโครเล็กมาเล่นนี่ไม่เข้าเลย มาเลยครับ
โอ้ย
พี่ชาติคือโดเซอร์หนักกี่โลครับ
20 กิโล
20เหรอ
ใช่สิ20 กิโลดิ
ไม่รู้จำไม่ได้เลย
20 กิโลทำไมอ่ะแต่ตอนนั้นช่างท่าท่วงไป30หรืออะไรนะพี่ยกไม่ไหวเอาออกไปแล้วไง พี่บอกเอาออกไปเลย <laughs> นี่เอาเหล็กทวงอะไรทวงแต่ละโอ้โหตายแล้วยกเล็กลำบากเลย
ใช่เออใช่ อันนี้งานสร้าง เอ้ยคันนี้ สร้างพร้อมเดียวพร้อมกันกับไอ้คันรถดำนี่แหละ แต่รถดำเนี่ยเพิ่งเสร็จ
รถดำเข้าโล่นานไปหน่อย
เขาสั่งแมคโคร รถดันแล้วก็รถดำ
เจ้าเดียวกันเลยปะ
ใช่
โห
โคเสร็จ แล้วก็
พอมันไม่มีวาล์วมันก็จะลงเอง
รถดำไม่เสร็จเขาเปลี่ยนเป็นอะไรนี่แหละ
ไปดันดินกันดีกว่า
เฮ้ยผมมีแบตนะพี่เอาแบตผมก็ได้นะ
นี่ไง
ใช่ไหม
ในแบบพี่ไม่ใช่แบบพี่
ฮะ
อันนี้แบบพี่
อ๋อแบตผมมันแรงนะ พี่ไม่ค่อยแรง
มันเดี๋ยวมันจะไปไกลไปเชียงใหม่ดิ จะไปไกลไปบ้าง บอกพี่ว่าบอกนี่เราจะทำทางนี่วิ่งวนรอบบ่อ
เดี๋ยวทำอุโมงค์ใต้น้ำให้ เปลี่ยนลำโพงยัง
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
เอาปะล่ะ
อ๋อ
นี่เครื่องสะดุด
เล่นกันสองคนมันจะแมคโครอะ
อืม
ลงรถดำไม่มีใครดู
มารอโดเซอร์ก่อน
อย่างมันไม่ใช่นะ
มัวแต่มองกล้องดันเอาหกล้อตัวเองเข้าให้
เสียงอะไรอะพี่ชาติ
ลำโพงมันแตก
โอ้นี่เสียงลำโพงเหรอ
ใช่ลำโพงแตกแต่เสียงเอเแต่เสียงจริงๆของรถเลยมันดังเอง บอมตรงนะคันนี้เล่นสนุกมาก ดีกว่าสนุกกว่ารถนอกเลย <laughs> คันนี้เล่นสนุกมากเลยอะ
ทำไม สาม
วันนั้นคุณสิทธาว่า